โอ้ยตัวเองเว้ย
โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมพวกเราซิกดูดฮิฮิวผมมานะครับ
ผมอุ้มครับ
ผมอุ้ยครับ
ผมสตีฟครับ
วันนี้พวกเราจะมากินบะหมี่กันนะครับผม
กินได้เลยปะ
ยังไม่กิน
อ้าว
การที่จะกินบะหมี่เนี่ย จะต้องใส่เครื่องปรุงใช่ไหมมันถึงจะอร่อย ถ้าไม่ใส่มันไม่อร่อยใช่ไหม
ผมถอด
หืม
ถอด
ถอด
ใส่เหรออ๋อปกติถอด
เอาคนอื่นเขาใส่
ถอด
โอเคปกติ
อ๋อ
แกะเอ้ยแกะเฮ้ยแกะแกะถุง
ถอด <laughs> โอเคถอดแกะถุง
แกะถุงแกะแกะแกะปุ๊บดึงออก
แกะปุ๊บดึงออก
อ๋อ
ดึงถุงไง
ดึงถุงออก
ดึงถุง
ถุง
เอ้ยถุงคุ้นๆนะเนี่ย
ถุงบะหมี่
ถุงบะหมี่
ถุงบะหมี่ถุงบะหมี่
ถุงบะหมี่
ถุงบะหมี่ค่อยๆต้องค่อยๆแกะ
อ่ะ อ่ะแล้วปกติอ่าซื้อเท่าไหร่บะหมี่
รับราคาหรือเปล่า
ทอนไหมทอนปะ
<laughs> ซื้อเท่าไหร่
ฮะ
สองพันไม่ต้องทอน
สองพันมีทอน
ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน
เนื้อทอนลงค่าห้อง
เฮ้ยมีเฮ้ย
กินบะหมี่
ค่าร้อง ฮะ
ค่าร้อง
เฮ้ยมันคนละบะหมี่กัน
ก็มก็บะหมี่ไงอุ้ย
อ๋อเหรอ
บะหมี่ปู
บะหมี่โป
ปู ปูเกรดเอไง
ครับผมมันก็จะมีกติกาอยู่ว่าแบบนี้นะครับ อุ้มบอกกติกาดิ
ไปดูกติกากันครับ
โถ่
เกมปรุงเตี๋ยวให้เพื่อน กติกาเกมปรุงเตี๋ยวให้เพื่อน เราจะใช้การเปิดไพ่สลับกันวนไปเรื่อยๆ ผู้ที่มีแต้มในมือมากกว่าจะมีสิทธิ์ทับไพ่คนก่อนหน้า พร้อมเลือกเครื่องปรุงและจำนวนของเครื่องปรุงได้ เกมจะจบเมื่อไพ่ของทุกคนหมดมือ แล้วเรามารุ้นกันว่าใครจะได้กินก๋วยเตี๋ยวชามที่เพื่อนปรุงให้
เรามาดูเครื่องปรุงกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำปลา มีมะนาว มีน้ำตาล แล้วก็มีพริกนะครับ
ก็มึงกินบะหมี่อ่ะ มันก็มีแค่นี้ไหม
เฮ้ย
ทุกทีผมกินมีแค่สองอย่างเอง
<laughs> มี
มีอะไร
อะไรอีกอ่ะ
มีช้อนกับส้อม
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่ตะเกียบเหรอ
เออ หมี่นี้ไม่ต้องปรุงหวานเจี๊ยบเชียว ปรุงมาช่หวานเจี๊ยบ
หมี่ปู
เริ่มเริ่มกันเลยไหม
เริ่มกันเลย
อ่ะ
ทีมงานแจกไพ่
ทีมงานแจกไพ่เลยครับ
มีช้อนดีกว่า
เฮ้ย โอ้โห บาง บางบางเลย
บาง บางบางเลย
เหี้ยบางเลย
ไม่มีเลย
โอ๊ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยหลุด
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
เฮ้ย อ่า
พี่สอง
อืม
เฮ้ยน้องสี
สีมาไหมอะ
สีมาแม่มึง
สีเลย
ทำเวลา
น้องสีโอ้โห เลขเต็มมือเลย
ฝรั่งเอาวะ
โอเค
น้องสี
ที่สอง
น้องสี
ที่สอง
พอเถอะ
ลงดิเราอะ
ไอ้สามดอก
สามจิกเหรอ สามจิก
สามจิก
<laughs>
อะไรวะน่ะ
แม่
กูไง
หิวเค็มอยากกินอะไรเค็มๆจัง
เจ้าของเจ้าของเค็มเหรอ
ไม่ต้องพูดเนาะ อืม เอาเรื่องเว้ย
ช้อนเดียวเหรอ
กินคน ฮะ
ช้อนเดียวเหรอ
พอ
เฮ้ยไอ้ดอกจิก ข้าวหลามตัดหัวใจเฮ้ยโพดำ
โพดำเออ
ถูกไหม
ใช่ เรื่องอื่นไม่เห็นต้องสอนเลย
หมายถึงการบ้านใช่ไหม
อืม
ไอ้เอาอะไรดีวะ
เรื่องอื่นไม่เห็นต้องสอนเลย
ชอบเปรี้ยว
อืม
ชอบเปรี้ยว
ชอบเปรี้ยวอ่ะกินเปรี้ยวอ่ะ
ชอบเปรี้ยวครับ
กินเปรี้ยวอ่ะ
อย่าเยอะนะ
โอ้ sample อันนี้แค่รอบแรก
อ๋อรอบแรก ไม่ น้องสี่
พี่สอง
ระดับ
พอเหอะพวกมึงอ่ะไอ้
ระดับพี่อ่ะมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
พี่สามพี่สองเลยเหรอ
อืม เอาจริงเหรอ
เน้นเผ็ดนิดนึงแล้วกันนะ
<laughs> พี่สอง
น้องสี่ใจเย็นๆ
สองนี่เหม็นนะ สองนี่เหม็น
ไม่แน่ใจน้ำปลาเลยกินปลา
อ่าน้ำ
น้ำปลา
อ๋อ
เอาสักนิดนึงนะ
อืม
พอยังน้ำนิดนึงนะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โหเบาพี่เบาเบา
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เบา
เบาแอบเบาหวาน
เบาหวาน
โอ้
ภายในมือก็รู้แล้ว
สุดท้ายก็แดกหมดอยู่ดีวะ
แอบดูอ่ะ
ดูนู่นดู
ซ้ายกูกังวลขวากูกังวลดูข้างล่างนะ
เร็ว
เอ๊ ผมสู้แล้ว
เอาหก
สอง
กูไม่น่าฉีกเลย
สู้ไหม ใครจะสู้เปล่ามีสามใบเปล่ามีเยอะกว่าหกเปล่า มีสามใบเลขเหมือนกันเยอะกว่าหกเปล่า
ฮะ โอ้โห เออ
มันมีว่ะ โอ้โห
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดมันต้องเรียงดอกเดียวกันดิ
มันต้องเรียงดอกเดียวกัน
อีกแล้วกูดูอีกแล้ว
หลุดอีก
ดอก ห่วงนะ
เออมอง
ฮะ
อะไร
อะไร
มะนาวหน่อยไป
ไม่เอาพอแล้ว พอแล้ว
มันนาวหน่อยไหม
เค็มหวานแล้วก็เผ็ดเลย
มะนาวอยู่นี่เติมได้เฮ้ยมะนาวอยู่นี่มะนาวอยู่นี่
มันเกมยังไม่จบ มึงอยากกินเปรี้ยวกินทางนู้นดิ
มาต่อ
เออ มึง
มึงนั่นแหละ
ไปมึง
ผ่าน
ผ่านเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
แอบคิดด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันเปรี้ยวไหม
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิเราอาจจะไม่ได้ของไอ้ถ้วยนี้ก็ได้
เอาไปดิอะไรไหนใครสู้
สองเหรอ
เออ
สองก็ได้สามก็ได้
สามมันสู้ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ยังไงสองสูตรสองใหญ่สุด
สองมันใหญ่สุด
สามไม่เหรอสามไม่เหรอ
สอง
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 เห็นกำมือต้องเลยไง
มันหนักเลยอะ มันหลายรอบแล้ว
เห็นไหม
ตองตองไงตองเคไง
ตอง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 
เออ
โอเคใส่ไปดิ
อ่ะไป
เออ
ยังไม่ได้ใส่เบาเลย
ให้ให้หลุดบ่อยแล้วเราช่วงนี้
อ่า อืม พอละ ลืมเปรี้ยวมันยังไม่ใส่เปรี้ยวเลย
มั่นใจเลยว่าแดกถ้วยตัวเองแน่นอน
อุ้ย รอก่อนพริกรอก่อนรอก่อนแหมรีบเรา ไม่ต้องมายุ่ง
โอ้โห
เอาไปซ่อนที่ไหนได้บ้างวะเนี่ย
ใส่พริกยังวะ น่ายังไม่ได้ใส่ โอ้ยเขาไม่ได้ใส่อ่ะนิดเดียวพอ น้ำปลา
อ๋อ
เอ๊ะทำบุญอย่าขัด
A few moments later.
อ่ะเลือก
ก็คือตอนเนี้ยถ้วยแต่ละคนอะ
ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนเอ้ยมันมันมันไม่
มีเลข
มันมีเลขอยู่ข้างล่าง
เรียงกันเออมีเลขอยู่ข้างล่าง คือ
จะให้จับ
ถ้วยมึงอะก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครใช่ไหม
อือฮึ
เออถ้วยกูก็ไม่รู้เป็นของใคร
อ่ะ
อาจเป็นของกูก็ได้เอาเอายา
ให้เกียรติ คิงจิงจวย
จริงจริงจอย
จับฉลากจับก่อนเลยสี่ใบจับอันไหนอ่ะ
หมายเลขอะไรครับ
เปิดเลย
ขอซาวแน่นๆ
จับอย่าเพิ่งเปิดจับแล้วเอามาใส่กล้องนี้
ขอซาวแน่นๆ
อ่ะ
อ้าวซาวมา
ให้ปั้นเขาหนึ่งละจำมาเขาเบาตาละจำมาแขนละจำมาขาละจำมาหน้าจำไหลให้จำลึกลึกเข้าไปตั้งใน
อ่ะเปิด
อ่ะเอาแปะหน้าผากไว้
เฮ้ยไม่ดีเก็บไว้ก่อนค่อยเปิด
โอเค
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเนี่ยใกล้สุด
โอเค
ทำไมหัวเราะกันนะ
โอเคเอาเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเปลี่ยนใจ
เอาเข้ามาใกล้มองไม่เห็น
เดี๋ยวไปเลย
เหลืออย่างเดียวไม่มีสิทธิ์ให้เลือกด้วย
อ่ะ
ลองเปิดพร้อมกันเลยไหม
เปิดพร้อมกัน
อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้
ไม่เห็นเปิดถ้วยก่อนเปิดถ้วย
ไอ้เหี้ยไม่แล้ว
เปิดเปิด
ก่อน
ดูก่อนอ่ะ
อ่
ดูดู
ดูก่อน
า
ดูก่อน
ดูก่อนนี้ได้เท่าไหร่
อะไรเลขอะไรวะ
เลขสี่อ่ะ
เลขสี่
เลขสี่เลขสี่
อันนี้สี่อันนี้เปิดดูก่อน
อ่ะ
สี่
โอ้ยระวังหก
อุ้ย
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
เลขหนึ่งเลขกล้วยทอด
ชี้นิ้วไว้ชี้นิ้วไว้
นี่เลย
เลขหนึ่ง
เลขสอง
เอาเลือกเลย
สามสาม
มันคงไม่พ้นเลขสองหรอก
อ่ะเปิดพร้อมกัน
มา
หนึ่งสอง
หนึ่ง
โอ้ยตัวเองเว้ย
เลขสี่โอ้โห
โอ้ยตัวเอง
โอ้โห
อ่ะสลับจ้า
เอาไป
โอ้โห
ระวังไพ่ไว้หน้านี่ด้วยหน้าถ้วยด้วย
เลขสาม
อ่ะเลขสองไป
สามมา อืม ก๋วยเตี๋ยวบูด
มึงเล่นอะไรเยอะแยะเนี่ยสตีเฟน มันกินยาก โอ้โหแล้วดูมึงใส่ดิ เล่นอะไรแป้งปูไป
อันนั้นอันนั้นอันนั้นครบสามรสเนี่ยก๋วยเตี๋ยวบูด
อันนั้นกูใส่เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะอันเนี้ยถ้วยเนี้ย
เอา
ก็คืออร่อยอ่ะ
พี่ผมว่าลองให้ชิมทีละคนไหม
เออดู react ก่อน
ชิม ชิมตามชิมตามเบอร์ไหม
อืมชิมไปเลยเดี๋ยว
ผมคิงผมขอเริ่มหมดแล้วกัน
เดี๋ยวกูคนยังไม่เข้ากันเลยดิไอ้เหี้ย
กูได้อะไร
แป๊บแป๊บแป๊บพี่พี่
กูได้อะไร
พี่พี่พี่มึงไม่ต้องคนพี่ มึงไม่ต้องคนมึงไม่ต้องคนมึงไม่ต้องคนพี่ ผมขอชิมมาแล้วกัน เต็มช้อนเลยนะ
อ่ะ
น้ำตาลกูยังเป็นก้อนอยู่เลยเนี่ย
<laughs>
เสียงใสเลยสัส
เปรี้ยวไหม
อืมเสียงใสนกกระเวทเลย
กะละเวก ผมได้วะพี่ อย่าอย่า
เฮ้ยอย่า
เออทิชชู่ทิชชู่ เอาเส้น
แม่งยังมาเป็นก้อนอยู่เลยอะ
อ่าคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมครับ
อ่ะชิมดีกว่า
คุณผู้ชมครับ เน้นๆครับคุณผู้ชมครับ น้ำอะไร
เอา
ผมมากินเส้นให้ดูแล้วกัน
เออ
เพียน้ำไม่เป็น
เออ
โอ้ยน้ำข้นสัส
อ่า
น้ำข้นข้นเลย
เส้นแล้วนะเส้นแล้วนะ
มันหวานหวานหวานแปลกๆอ่ะหวานเบาหวานเลยเนี่ย หวานหวานเผ็ดๆสำหรับวันนี้
ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ
กินให้หมด
กินให้หมดกินให้
ตัดคัด
ก่อน
หมด กินให้หมดกินให้หมดค่ะ
กดสับตะไคร้
อืมน้ำกินก่อน
อืม อืมกินก่อนไม่รีบ จะเป่าทำไมไม่ได้ไม่ร้อน
กินมะหมี่อย่ากินโมมาม
กินไม่ได้วะไอ้เหี้ย เหมือนกินมะม่วงน้ำเปล่าหวานอะ
โอ้โหหวานอ่ะ แลกกันกินไหม
อืมไม่เอา
แบ่งกันกินไหม
ไม่เป็นไร
อยากรู้รสชาติอื่นอ่ะ
ไม่อยากรู้
แลกเถอะ
ไม่แล้ว
เออ
ไม่มึงอะ
อยากรู้รสชาติอื่นอ่ะ แลกไหม
แลกกัน
อืม
โอ้โหหิวข้าว
เป่าถูกไหมเป่าถูกไหม
เอาชุบไหม
อืมอืม
เอาสักหน่อยเถอะแลกเปล่า
แลกกัน
อืม
แลกแลก
แลกไหม
อืม
แบ่งกันชิมแบ่งกันชิม
สีสัน
อะไรวะ อะไรอ่ะ
ฝั่งนี้ส้มว่ะ เปรี้ยวๆมาเลย
ขอขอขยับเข้าไปได้ป่ะ
ลองชิม ลองชิมถ้วยใครถ้วยมันดูไหม
อืมแป๊บนึง
เอากูมาชิมหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
มันเพื่อ
ไอ้เหี้ย ไอ้ไม่ได้ ไอ้เหี้ย
ได้ป่ะ
เค็มหนึ่งวะ
ไอ้เหี้ยเด็ก
โคตรเค็มเลย
ไอ้เหี้ยเด็กด้วย
อะไร
ใครจะแดกด้วย
พี่อะไรเปล่า
มันไหลมาแล้วว่าเมื่อกี้
ใครจะแดกด้วย
พี่อะไรเปล่า พี่อะไรเปล่า
ยองซี
แรกแรกดีกว่ามา
ไม่แลก
ไม่แรกแล้ว
แรกเถอะ
เดี๋ยว
ไม่แลกแล้ว
โอ้อันนี้อย่างเค็มเลยอันนู้นก็น่าจะเปรี้ยวๆมาเลย
ชิมไหม
อันนี้อย่างหวานเลย
มาชิมดิ
เออ
อันนี้
มา
อันนี้อย่างหวานเลย โอ้โห กินน้ำมะนาว โอ้ ไอ้อย่างหวาน
โอ้ยกินไม่ได้
โอ้โห
โอ้ย
กูจะกินหมดไหมเนี่ย
เกี๊ยวอมมะนาวเลย
ขัดไหม
หมดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดเนี่ยถ้วยเดียวถ้วยเดียวกินไม่ได้
ไม่เอา
เดี๋ยวดู
ร้องไห้
เยี่ยมดู
ไม่เอา โอ๊ยมันมันบูดแล้วบูดอีกอ่ะ
เยี่ยมดูเยี่ยมดู โอ้โห
เยี่ยไม่ควรได้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยว เอาสปอยเพิ่งเข้ามาพอดีเลยอยากชิมเปล่า
อร่อยว่ะ
มึงเพลินอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
อร่อยคนเดียว
กินเปล่า
คัดเถอะ
กินให้หมด
ช่วยเฟนไหมปรุงเพิ่มป่ะ สงสารไปที่มันกินน้ำมันหนักกับเส้น
ไอ้ไอ้ถ้วยเส้นอ่ะไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะเว้ยมึงดูถ้วยสีถ้วยดิเห็นปะ
เออ
เส้นโดนกัดอะขาวมาแล้ว
ไอ้นี่ไม่ได้ มึงชิมดู
หยุดหยุดแป๊บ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 น้อยไป
ค่อยๆกิน
เฮ้ย
ยกซดโชว์
ไอ้
เอาโค้กลงเอาโค้กลง
ดบเดี๋ยวคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เอาผักดิ
ใครหล่อประกาศดองเลยวะเนี่ย
เออไอเนี้ยเหมือนรสชาติเหมือนไอ้ ต้มต้มผักกาดดองอ่ะใช่ปะ
เปรี้ยวกว่าเยอะ
แค่ดมตื่นแล้ว
เอาคำใหญ่เอาคำใหญ่เลยสดดัง เยอะ
เอออร่อย
มันเหม็นกลิ่นตีนยังบูด
แต่เผ็ดก็ไม่เผ็ดแม่งหวานมากกว่าเลย
กินเปล่า
ใส่น้ำมะนาว
อุ้ยเปรี้ยว
ไม่ได้แดก ไม่ ยังไม่เห็น
อู้ อูซ่า
เร็ว
ได้อยู่ ยังได้อยู่
โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์
เหม็นเปรี้ยวแน่เลย
เปรี้ยวออกมาเลย
อิโนดัน
โอ้ย
อ่ะคืน
ถ้ากูยอมแพ้นี่กูโดนอะไรไหมวะ
โดนโดน
โดนอะไร
โดน
โดนอะไร
โดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
เราเราตัดเราตัดแล้วเราเททิ้งแล้วมา
เดี๋ยวบอกทีหลังเหรอ
ไม่ได้เฮ้ยไม่ได้ไม่
กินก้นถ้วยได้ไหม
เราเราตัดแล้วเราทิ้งเรามา
ได้
เออเราตัดเททิ้งไหมเออ
บอกว่ากินหมดแล้วอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ได้
โอ้โห
ได้
ถ้าเป็นกูโดนไม่ตัดหรอก
เบน เปลี่ยนเปลี่ยนเข้าหน่อย
โหเวอร์ acting เนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วดูคลิปหน้าว่าเราจะกินอะไรกันอีกดีแต่ไม่น่าจะกินแล้วแหละ
ฝากช่องด้วยนะครับซิกิดูด
ไปละ
แล้วกูพูดอะไรนะ อ๋อ บ๊ายบาย